ครับสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์ครับจาก LINE Shopping Monday ช็อปมันส์ดีครับแล้ววันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราครับคุณเฟิร์นพัสกรครับ
สวัสดีจ้า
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 สาวงามเมืองราชบุรีเมืองโอ่งดี
ใช่ เออพอแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อวนกลับมาเจอกันอีกแล้วอาจารย์
ไม่แน่นะพี่เคยรู้สึกไหมมันวาบวาบไหมในใจอ่ะ
กูไม่เคยรู้สึก
พี่ไม่รู้ตัวหรอก
พี่ยอมรับตรงนี้นะพี่กลัวพ่อมึง
<laughs> เออแต่วันนี้เฟิร์นกับพี่มาพร้อมกันเนี่ยไม่ได้มากันธรรมดา
กูไอ้บ้าเอ้ย ครับผม
เฟิร์นนี่ขนเป็นกระบุงเลยนะ
ของอะฮะ
ขยะ
วันนี้พิเศษสุดๆครับเมื่อซื้อสินค้ากับร้านที่ชำระเงินด้วยบัตรเครดิต Rabbit Line Pay ครับซึ่ง point ที่ได้มาหนึ่ง
อืม
point เท่ากับหนึ่งบาท
อืมแต่ถ้ามีร้อย point
ก็ร้อยบาทไง
พัน point
ก็พันบาท
ล้าน point
มึงซื้ออะไร
<laughs> อ้าวเขาไม่ได้ว่าแค่ช็อปของเยอะเท่านั้นนะเขาส่งไวด้วย
อ่า อ่าอันนี้ตรงนี้ฮาเลยตรงนี้ฮาเลย
เอ อ อามา
พับกบแห่พบกับแห่พามแห่ถูกแล้วแห่
คุณเกริ่นว่าสคริปต์เพราะอะไรรู้ป่ะคุณไม่อยากรับผิดชอบมุกนี้
ผมไม่เล่นอะไรแบบนี้ผมคิดถึงปอกกระพล เรามาเล่นเกมกันเลยครับและต่อไปนี่คือกติกาครับแห่กติกาแห่อย่างเงี้ยทีนี้ต้องคุยกับคุณเฟิร์นหน่อยในวันนี้คือที่คุณมาคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในโหมด
เออ เออ
beauty
คุณจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในหมวดไหนก็ได้แต่คุณต้องสวยด้วยนี่นี่คือโจทย์นะ
อ่ะฮะ เฮ้ย บอกกันเลยนี่คือสวยทะลุแมสนะจริงๆผมเด็กคุณคุณเป็นคนสวย
อ่า ทะลุแมส
<laughs> ตอนดึงออกมาแมสมึงแดงเหมือนผ้าอนามัยเหมือนกันนะ
ไม่ใช่มันมีลิปไง
<laughs> มึงแกะให้ดูอ่ะมึงแกะให้ดู
นี่มันไม่ใช่แบบนี้นี่มันมีรอยไม่ใช่รอยรองพื้น
ดู ดูดิ เห็นปะ เป็นปอบมันถามจริง
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเป็นปอบ
<laughs> ปอบ กลับราชบุรีไหม กลับราชบุรีไหม
ร้านแรกเลยดีกว่าร้านนี้เนี่ยเป็น
กู
makeup artist ชื่อดังเป็นร้านของพี่ป้อมมนิดสินค้าเป็นอะไรเชิญค่ะอันนี้เป็นลูกป้อมมนิด
อันนี้พี่ป้อม
ป้อมไหน
ป้อม
ป้อมไหนป้อมดีๆ
ป้อม ป้อมเออ
<laughs> คุณลองดูคุณลองดูเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือผิวหยาบก้าน
เรียกตีนก็ได้
<laughs> แต่ถ้าคุณ
เออ
เป็นไงทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจ้างพี่เลยเหรอคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีงานเหรอคะ
โอ้ยแป๊บนึงนะ
ฮะ
เหมือนที่แต่แต่งหน้ากูข้างในเมื่อกี้เลยเขาถามแบบนี้เหมือนกันช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเลยนะคะขอบคุณนะคะที่จ้างกัน
ว่า
ไปครับมา
มาต่อไปดีกว่านี่
เขาบอกว่าเป็นครีมบำรุงลดเลือนฝ้าและจุดด่างดำที่ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีฝ้ากระคอมเมนต์ทางบ้านถามว่าฝ้าที่บ้านรั่วใช้ได้ไหมครับโทรตามช่างนะครับนะครับอย่ากวนตีนพี่นะครับพี่ขายขายของอยู่ทำงานอยู่นะลูกนะมาแล้วคอมเมนต์มาอีกแล้วผิวมันเอาไปทอดไข่ได้ไหมคะไม่ใช่เวลาเล่นนะลูกนะพี่ทำงาน
เออเขาพูดนะ แล้วนะ มันไม่ไหวแล้วนะต่อไปอุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน่าพัก
น่ารักอ่ะ
นะครับเอ้ยค่ะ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 
เนี่ยมันแบบมันแบบมัน
อ่าอ๋อ
มันน่ารักอ่ะมัน
รู้แล้วทำไมไม่มีผัว
<laughs> น่ารักวะ
อ๋อ
น่ารักไหมเนี่ย
ผ้าน่ารัก
แล้วคน
มึงไม่
เออผมยาวแค่ไหนถึงจะมาใจพี่โอ๊ตได้คะ
คอมเมนต์ทางบ้านเหรอ
เขาไม่แต่กูแต่กูพิมพ์ไปเมื่อกี้นี้
<laughs> ปกติคุณแต่งหน้าแนวไหนผมอยากรู้
อม เป็นแนวเกาหลี
เกาหลีเขาจะมีความ dewy เขาจะมีความเขาจะมันมันหน่อยปะ
อ่าแต่ว่าหนูจะแบบดิวโดมากกว่า
เอามาถูอย่างเงี้ยเหรอ นวดเหรอนวดเหรอ
ดิวอี้ดิวอี้เอ
อ๋อ dewy dewy dewy
อเป็นอีกเป็นอีกขั้นหนึ่งของดิวอี้เออ
เออเนี่ยครีเอทีฟโบกมือแล้วไม่ไหว
มันแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวนี้
สินค้าต่อไปนี่คือจะเป็น makeup ทั้งหมด
ถูกต้องต่อไปคุณจะไม่ใช้ชีวิตแบบโอ๊ตปราโมทย์แล้วคุณจะใช้ชีวิตแบบไอดอลโอ๊ตหรือว่าบางทีเขาเรียกว่าไอโอ๊ตเด้าหาย
ครับ อ๋ออ๋อเหรอ
เออ
งั้นขอเด้าอยู่ได้ป่ะ
โอเคโอเค
อยากรู้คุณคุณเฟิร์นทุกวันนี้คุณหลับยากไหม
หลับยากอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหลับคนเดียวเนี่ยสิ
ทำไม
อยากให้ที่บ้านอะฟูกยุบไปอันนึงมากเลยอะ
ที่บ้านเตียงยุบไปอันหนึ่งเหมือนกัน
เพราะว่า
เป็นแผลกดทับ ไม่มีงานไง
<laughs> มาที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า
อ่ามาเลยครับตัวต่อไปเป็นเทียนหอมครับผมและน้ำหอม กลิ่นสะอาดมาก
เทียน
ผมว่าเหมาะเหมาะ
อืมแต่แต่คนถือไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
ใช่มันสกปรกตรงมือผมอะไรครับเนี่ย
มีคอมเมนต์มาบอกว่านอกจากเทียนหอมแล้วพี่โอ๊ตหอมอะไรบ้างครับ
ครับ ปกติผมไม่ได้หอมครับผมฟัด เงี้ย ครับผม <laughs> คุณชอบผู้ชายตัวหอมไหมครับ
ด้วย ที่สุดค่ะ
อ่าชอบผู้ชายใช้น้ำหอมแบบไหน
ไม่เอาสปอร์ตเอาเอาลึกลับแต่แบบว่าอยากจะเข้าไปล้วงในลับที่ลึกอะเออ
ส เขาฉีดตรงไหนนะขอทานโทษ อ๋อคอมเมนต์คอมเมนต์นี้ดีมากเลยครับจากทางบ้านครับ
บอกว่าอะไรคะ
อย่าให้ได้กันจริงๆเลยครับ
เอ้ย
เชื่อผมอย่าเลยครับ
รอช็อปใน LINE แล้วนะคะเฟิร์นอ้ายบ้าด่าใครพิมพ์มาจะบ้าเหรอ
นั่นแน่ พ่อมึงครับพ่อมึงครับดูแล้ว <laughs>
อ๋อ อ๋อเหรอ จะซื้ออะไรก็บอกลูกดีๆสิ
เราสวยหล่อไปกี้จากภายนอกไปแล้วจากภายในนี้ก็สำคัญ
อันนี้ต้องสำคัญเลยจริงๆคนเราจะหน้าตาดีจะจิตใจดีข้างในมันต้องออกมา
อ่า อย่าบอกว่าสินค้าชิ้นต่อไปนี่เป็นบุญกรรมนะเปล่งปลั่ง
มันไม่มีบุญกรรมคุณต้องทำเองซื้ออะไรได้ที่ไหนเรา
อ่ะร้านต่อไปเลยครับ Jimmy Fresh ครับ
เออจิมมี่เฟสคืออะไร
ที่ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
เดี๋ยวเฟิร์นจะรีวิวให้ดูนะคะว่าเขา
ไม่น่าเชื่อวันนี้โอ๊ตปราโมทย์ต้องมาถือนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาด
ใช่ เดี๋ยวจะรีใช่รีวิวให้ดูนะคะว่า
Jimmy Fresh กันแล้วนะครับ เดี๋ยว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 
อะไร
ให้ทางร้านเขาติดต่อมาดีกว่าอย่ามารีวิวตรงนี้เลย
อ๋อ ได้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 เอ้ย
นะครับผมนี่เขาบอกอยากมีพันผัวต้องกินกี่กระปุกคะ
อ๋ออยากมีพันผัวกินกระปุกเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่าคุณก็คือแสวงหาไปเยอะๆเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะถึงจุดนั้นเองมีคนถามว่ามีผัวขายใน
ครับ
LINE SHOPPING ไหมคะ
โอ้ยถ้ามีนะไม่ต้องห่วง best seller
<laughs>
มาต่อกันเลยครับบอกเลยว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ในยุคนี้คือเมื่อก่อนก็คือมีปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง
ปัจจัยสี่เออก็มีอาหาร
อปัจจิเย
อปฏิเยอปฏิเถเถนาอป
อปัจจิยา
อปฏิถาถานือเออมั่วนะเนี่ยเราเนี่ย
ที่กดสิวนะครับจากหมอมวลชนนะครับไม่ใช่หมอมวลชนธรรมดาด้วยนะครับ
เป็นชนยังไง
เป็นมวลชนมวลนะครับผมใช้ติดบุหรี่ครับ
อุ้ยมึนนะมึน มันมึนนะ
ครับผม
ถ้ามวลชนมวลมันมึนนะเออ
โทษที โทษทีครับผมหมอมวลชนมวลช่วงนี้เครียดครับ
ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้มีน้องๆพูดถึงเรื่องไอ้แต่งนงแต่งหน้านั่นนี่เขาบอกพี่แล้วถ้าหนูเป็นคนไม่แต่งหน้าออกจากบ้านได้ไหม
แต่งหน้าเหรอ อ่ะ เราต้องมีความมั่นใจในแบบของเรา
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยบำรุงผิวหน้าอย่างดีทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้หน้าของเราเนี่ย
อืม อืม
สดและยังสวยได้อยู่คุณก็ออกจากบ้านโดยที่ไม่แต่งหน้าได้
อืม ถูกต้องมีคนบอกว่าพี่คะหนูอยู่บ้านแก้ผ้าดีกว่าไม่แต่งหน้าอีกค่ะ
พื้นแต่รอย บ้านหนูอยู่ตรงไหนคะ
ไม่มันต้องมันบางทีมันมีเกิดเหตุการณ์นะแบบบางทีประชุมซูมเอาไว้อะไรเงี้ย
ยังไง เออเออ
แล้วก็ลืมกดออก
แล้วเป็นยังไง
แก้ผ้าขี้หรือแก้ผ้าอาบน้ำมี
ใครบางคนใคร
กูได้ไงกูได้ไงกูได้ไง ก็ทำไมอ่ะก็มันแก้ผ้าขี้ก็ชอบไง
ไม่แต่ว่าคุณก็เอาแค่กางเกงออกคุณจะเอาเสื้อแก้ผ้าทำไม
มันร้อน
คุณผู้ชมกินข้าวอยู่อย่าพูดเรื่องขี้ได้ไหม
ใช่ครับผมกินขี้อยู่เพิ่งพูดเรื่องข้าวครับ อะไรวะเนี่ยสินค้าชิ้นนี้มาเลยครับผมจุนกะไทยแลนด์ครับผม Purify Mask ครับบอกชอบมากเลยครับผมดูประจำเลยครับ The Mask Singer ครับไม่ใช่ครับนะครับ
อ่าถอดหน้ากากค่ะจะบ้าเหรอเออหมา
ใช่ครับผมใช่ครับผมผมดูประจำเลยครับพี่มาร์คพระโขนงครับ
นั่นพี่มากค่ะ
อันนั้นพี่มาร์คครับผม
อยากตบปากคนเม้นมามากเลย
<laughs>
มีคนถามมาว่าถ้ายุงลายใช้ลายจะหายเลยไหม
ออดเข้าไปใน LINE SHOPPING นะจ๊ะแล้วก็ซื้อที่ไม้ตียุงนะจ๊ะ นะจ๊ะมีคนถามว่าน้ำเหลืองไม่ดีใช้น้ำส้มแทนได้ไหมครับ
เออส้ม
ขายของอยู่นะจ๊ะเด็กๆจ๊ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นกันนะจ๊ะ
เออมีน้ำส้มจะกินน้ำเหลืองมีน้ำเหลืองจะกินน้ำส้มมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์กินอะไรกันนักไอ้
เออมีน้ำเหลืองจะได้กินน้ำส้มเออ อีบิเออ ตัว อ่ะแยกเปีย ปวดเปียเรียกได้ว่าเต็มอิ่มไปเลยกับสินค้าหมวด beauty นะครับสาวๆนี่ที่ชอบดูแลตัวเองทั้งภายนอกภายในรวมไปถึงความสะอาดทั้งแมสทั้งอะไรโอ้โหมันมีทุกอย่างเลยแต่อย่าลืมซื้อสินค้ากับร้านที่ชำระด้วยบัตรเครดิต
ค่ะ
Rabbit Line Pay นะครับผมก็รับ Line Point ซึ่ง Line Point นี่สามารถนำมาแลกเป็นส่วนลดเมื่อชำระผ่าน Rabbit Line Pay หนึ่ง Point เท่ากับหนึ่งบาท
เท่ากับ ร้อย point
ร้อยบาท
พัน point
พันบาท
หมื่น point
หมื่นบาท
พันล้านล้านอภิมหาโคตรล้านล้าน point
ซื้อ LINE SHOPPING ไปเลยครับ
เหรอ
ซื้อเอาไปบริหารเลยนะครับ
เอออ่ะวันนี้มีสินค้าเยอะแยะมากมายไปตำกันได้ใน
นะฮะ
LINE SHOPPING เท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับผมอยากให้มา SHOPPING กันเพราะว่าตอนนี้ก็คือออกจากบ้านไปไหนมาไหนก็ต้องระวังตัวฉะนั้นอยู่บ้าน
ถูกถูก
SHOPPING ออนไลน์เนี่ยสนุกสุดแล้วใครที่อยากจะดูแลตัวเองก็ไปหาซื้อหาใช้กันได้แต่อย่าลืมต้อง LINE SHOPPING เท่านั้นครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเจอกันอีกแน่นอนจะมีของอะไรมาให้ SHOPPING กันอีกกับ LINE SHOPPING Monday ช็อปมันส์ดีคราวนี้ขอบคุณเฟิร์นนะครับขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรจ้า